สวัสดีค่ะ ป้าแมวค่ะ วันนี้เราก็จะทำหมวกลายเกลียวอีกแบบหนึ่งก็จะใช้เป็นลายเกลียวแบบสลับสี 235 อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ 201 โครเชต์เบอร์ 8 เราก็จะเอาอันนี้ออก แล้วก็จะใช้กลุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ใช้ทั้งด้านตรงนี้และดึงจับตรงกลางนี้นะคะ ให้เป็นแบบนี้นะนี่จากไหมกลุ่มเดียวดึงมา2เส้น สีน้ำเงินเหมือนกัน ดึงจากตรงกลางแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาอันนี้ออก นี่นะคะ เราก็จะเอาอันนี้ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมุน นี่นะคะ 1 2 3 เราจะถักตรงนี้3หรือ5ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะรวบให้เป็นวงกลม แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบมา แล้วก็ถัก 1 2 3 แล้วก็จิ้มไปในรูของวงกลมที่เป็นโซ่ที่เราถักเมื่อกี้ เราก็ถักทับอันนี้ไปด้วยนะนี่คือเท่ากับ2หลักแล้วนะคะ โซ่นี้1หลัก อันนี้2หลัก เราจะถักตรงนี้ ป้าแมวถักตรงนี้12นะ แล้วเดี๋ยวเราถักแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่ามันกว้างแค่ไหนเนาะ ใหญ่แค่ไหน อันนี้เราก็ถักมาได้12หลักแล้วนะคะ เราก็จะจิ้มไปที่ตรงนี้นะ อันนี้คือหลักแรก หลักโซ่ เราจะจิ้มไปที่หัวโซ่ตรงนี้นะคะ สอดไปตรงนี้นะ สอดอย่างนี้ นี่นะคะ เราก็จะถักขึ้นมา 1 2 3 ทีนี้เราก็จะซ้ำทุกหลักตรงนี้นะ นี่คือหลักโซ่ 1 อันนี้ก็แยกไว้ก่อน เราจะจิ้มข้างๆตรงที่เราจิ้มขึ้นมานี่แหละ ตรงที่เราเกี่ยวเมื่อกี้เนี้ย นี่นะคะ 1 2 นี่นะคะ เราจะถักตรงรูที่เราเกี่ยวรวบตรงนี้นะคะก็คือหลักที่2ของตรงนี้นะ นี่คือหลักโซ่หลักที่1ก็คืออันนี้นะคะ นี่คือหลักโซ่ โซ่ทำไมมีอันเดียว เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำตรงนี้นะคะ จบรอบนี้เราค่อยมาซ้ำตรงนี้ให้หลักตรงนี้เป็นซ้ำนะคะ เป็น2หลักตรงนี้นะ ถักซ้ำทุกนี่นะคะ ทุกรูโซ่ตรงเนี้ย ทุกห่วงโซ่ตรงนี้เลย ถักซ้ำอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการขยาย ถัก ครบมาทุกหลักเลยนะคะ ซ้ำนะ แล้วก็เราก็จะเหลือเห็นตรงนี้รูตรงนี้นะ รูโซ่ของอันเนี้ย เพราะว่าโซ่อันเนี้ยเขายังมีหลักเดียวอยู่ แล้วนั้นเราก็จะต้อง ทำให้โซ่ตรงนี้เป็น2หลัก แบบนี้นะคะ ให้เป็นซ้ำเหมือนกันตัว V อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมาเกี่ยวที่หลักที่2ห่วงโซ่ข้างบนนี้นะคะ ของหลักที่2ทำไมเราถึงมาเกี่ยวของหลักที่2ล่ะป้าแมวทำไมเราถึงไม่มาเกี่ยวตรงโซ่หลักแรกล่ะ ทีนาก็จะให้ดูตรงนี้นะคะ คือเวลาเราถักแล้วมันก็จะมีห่วงโซ่ข้างบนใช่ไหม ทีนี้พอเราเกี่ยวมาแล้วเนี่ย ห่วงโซ่ที่เราถักอ่ะ มันก็จะไปอยู่ของโซ่ตรงของไอ้ตรงเนี้ยหลักที่1เนี่ย เอามาดูใหม่นะ นี่นะคะ นี่คือห่วงนี้นะ ห่วงตรงนี้ใครดูนะคะ เราก็จะเกี่ยวมาตรงห่วงของ หลักที่2ปึ๊บ ห่วงโซ่หลักที่1ไม่มีนะ นี่พอเราตรงนี้มาปึ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น นี่นะคะ ตรงที่เราคล้องมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นห่วงโซ่ของโซ่ของหลักแรกตรงนี้ที่เป็นโซ่3เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ ก็จะเป็นห่วงโซ่ห่วงโซ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าป้าแมวจะถักลาย จะเริ่มเล่นสี จะเริ่มเล่นสีเล่นลายเลยนะคะ แล้วก็จะ ตรงนี้เรายังไม่เกี่ยวออกมาก่อนนะ เราก็จะนี่นะคะ นี่นะ ไม่ต้องผูกนะคะ ถักไหมพรมอย่าผูก นี่นะ แล้วเราก็จะรวบไปตรงนี้ แล้วก็รวบมาเลย แบบนี้นะ ถักขึ้นมา 1 2 2 นะคะ แล้วเราก็จะใช้ไหมสีขาวขึ้นไป ไหมนี้เริ่มรวมแล้ว ดึงหน่อย สีขาวขึ้นไปเป็น3 สีน้ำเงิน ห่วงสีน้ำเงินหลวมดึงหน่อย แล้วเราก็จะ เราจะถักสีน้ำเงินเนี่ย 2หลัก แล้วก็จะถักสีขาวนี่1หลัก ตรงนี้ดูนะคะ เดี๋ยวจะ ผิดจะถูก หลักผิดหลักถูกไม่ครบเนี่ยมันจะอยู่ตรงขึ้นต้นกับตรงจบเนี่ยนะคะ เราถักขึ้นมาแล้วเท่ากับว่าสีขาวเท่ากับว่าเป็น3แล้วนะ เราก็จะพันแล้วก็จะจิ้มไปตรงที่เราเกี่ยว จะจิ้มไปตรงที่ห่วงโซ่ของหลักที่2ถูกไหมคะ เท่ากับว่าที่เราเกี่ยวมาเมื่อกี้เราเกี่ยวตรงห่วงโซ่ของหลักที่2นะ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นมาใช่ไหม เท่ากับว่าอันเนี้ย1หลัก 1หลักตรงนี้ก็เท่ากับ หลักตรงนี้มันก็ตรงกับหลักโซ่ที่เราถักขึ้นมาอย่างเงี้ย1 2 3ถักโซ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย1 2 3เพราะฉะนั้นที่เราเกี่ยวเนี้ย เราจะต้องไปลงที่เดิม ตรงที่เราเกี่ยวรวบตรงเนี้ยนะ ก็คือห่วงโซ่ของ หลักที่2เนี่ยนะคะ จะดูเหมือนกับว่ามันใกล้กันนะ นี่นะ จะถักขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลือไว้2เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ามา เราจะถักสีน้ำเงิน2หลัก ซ้ำไปที่รูเดิม รูโซ่เดิม แต่ว่าอันนี้ที่มีสีน้ำเงินเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมา ถักซ้ำตรงนี้ ตอนจบตอนชนกันเหมือนกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ สีขาวเราจะถักแค่1สีน้ำเงินเราจะถัก ซ้ำไปที่รูเดิม2ครั้งแบบนี้1ถักทับไปด้วยนะคะเนี่ยเศษไหมตรงเนี้ย ถักทับไปด้วยนะ ให้เหลือ2ห่วงทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนไหม ที่เราจะเปลี่ยนสี แบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ถักทับไปด้วย ถักทับอันนี้ไปด้วย พาไปด้วย แบบนี้ เราก็จะเปลี่ยน แบบนี้นะคะ ถักทับไปเนี่ย ถักทับไปด้วย ข้างหลังมันก็จะพาไปอย่างนี้นะ ถักทับ 1 สีน้ำเงิน2หลักนะ จิ้มไปที่รูเดิม ให้เหลือ2เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แบบนี้นะคะ เข้าใจไหมเอ่ย ทีนี้ก็จะให้ดูว่าเราถักมาจน ชนกันเนี่ยครบรอบ เราถักมาถูกไหม นี่คือ หลักสุดท้ายนะคะ นี่คือหลักสุดท้าย นี่คือหลักโซ่ โซ่นี่คือหลักที่1นี่ก็คือหลักที่1นะคะ นี่คือหลักสุดท้าย ถ้า โซ่หลักแรกเนี่ยเราเริ่มด้วยที่สีน้ำเงิน เราก็ต้องจบด้วยที่สีขาวนะ ทีนี้ว่า หลักเนี้ยเขาก็ยังมีโซ่หลักแรกตรงเนี้ยเขาก็ยังมีแค่หลักเดียว เพราะว่าสีน้ำเงินนี่ก็คือ2หลักใช่ไหม เราก็ถักมา แล้วก็จะถัก ไปที่รูนี้ อย่าลืมไหมนะ อย่าลืมไหมนะคะ ถักไปที่เราเกี่ยวตรงนี้ ขึ้นมา 1กับอันนี้เป็น2ใช่ไหม ก็จะเกี่ยว นี่ก็คือแถวที่1 2 3แถวที่4แถวที่4หรือแถวที่2ของสีสลับแบบนี้นะคะ เราก็จะถักขึ้นมา1 2แล้วก็ห่วงพอ3เราก็คล้องใช่ไหมสีขาว แล้วก็ถักมาที่นี่เลย หัวโซ่ของหลักเนี่ยสีขาวนี่เราก็ถักมาเลย อ้าวลืม เราก็ต้องเปลี่ยนสี แบบนี้นะคะ ทีนี้ว่ารอบเนี้ยแถวเนี้ยเราจะถักสีน้ำเงินเนี่ยเป็น3หลัก สีขาวยังคงหลักเดียว สีน้ำเงิน3หลัก แต่ทำไมอันนี้ยังเป็นหลักเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราถักมาตรงนี้ไง ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน2หลักนี่ใช่ไหม เราก็จะถักตรงนี้2หลักหรือถักตรงนี้หลักหนึ่งเนี่ยเป็น3หลักตรงนี้แหละนะ นี่เราก็ถักสีขาวสีน้ำเงินมาละ เราก็จะถัก สีน้ำเงินมี2หลักใช่ไหมคะ เราจะซ้ำ1หลักตรงไหนก็ได้ให้มันได้3หลักเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราจะซ้ำหลักแรกก็ซ้ำหลักแรกไปเลยนะ มันจะได้ดูสวยงาม1เราจะซ้ำหลักแรกนะคะ หรือเราจะซ้ำหลักนี้ก็ได้ หลักนี้แค่ถักแค่1แล้วก็ค่อยมาถักอันนี้2 3อย่างเงี้ยนะ เนี่ยจะได้ไม่งง นี้2ใช่ไหม แล้วก็ ขึ้นที่หลักใหม่ก็เป็น3พอจะครบ3เราจะต้องให้เหลือ2ห่วงเพราะเราจะต้องเปลี่ยนสี แบบนี้นะ สีน้ำเงินหลวมดึงหน่อย แล้วก็มาจิ้มตรงห่วงตรงนี้ สีขาวให้เหลือ2แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก ซ้ำตรงนี้1 2แล้วก็เปลี่ยนไปตรงนี้ อย่าลืมถักทับไหมสีขาวมาด้วยนะ ตรงนี้เราก็ถักแค่หลักเดียว ก็เหลือ2เราก็จะเปลี่ยน เป็นสีขาว แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ มาดูตอนจบรอบนะคะ นี่ก็คือหลักสีขาว ทีนี้เราก็จะมาถักสีน้ำเงิน ตอนจบเราต้องจบให้ถูกนี่แหละ อย่าลืมทับสีขาวด้วยนะคะ ข้างล่างนี่นะ นี่คือน้ำเงินหลักหนึ่ง นี่คือน้ำเงินอีกหลักหนึ่ง แล้วก็จะซ้ำตรงนี้ใช่ไหม ซ้ำตรงหลักแรกใช่ไหม 1 2 2 กับโซ่นี่อีกเป็น3แล้วแค่นี้พอนะคะ อย่าไปซ้ำตรงนี้อีกนะ ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเกี่ยว นี่นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ขึ้นมา 1 2 นะ 2 แล้วเราก็จะเปลี่ยน เอาสีขาว เป็น3 ดึงน้ำเงินหน่อย แล้วก็จะพัน แล้วก็มา ถักตรงสีขาวเนี่ย ห่วงสีขาวเนี่ย เหลือ2 เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นี่นะ ทีนี้รอบนี้เราจะถัก สีน้ำเงินให้เป็น4 เราจะถักยังไง ตรงนี้เราถักซ้ำตรงหลักแรก เราก็อยากจะให้ซ้ำตรงหลักแรกเนี่ย ไปทุกแถวนะคะ ซ้ำตรงหลักแรกนี่นะ 1ซ้ำตรงนี้ ซ้ำตรงสีน้ำเงินหลักแรก 2 2 แล้วตรงนี้ก็เป็นอย่างละ1ถักสีขาวมาด้วยนะ นี่ก็เป็น 3 นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น 4 ครบแล้วเราก็จะเปลี่ยน แล้วก็เอาสีขาวขึ้นมา นี่นะ ทำไมมันยังไม่เห็นหมุนเลยป้าแมวใจเย็นๆ นี่นะคะ เราก็จะเปลี่ยน เป็น สีน้ำเงิน เนี่ยก็ถัก ทับสีขาวไปด้วยนะ หลักสีน้ำเงินหลักแรกนี่เราต้องซ้ำ 1ซ้ำนะ 2อันนี้ไม่ซ้ำแล้วนะ 3 แล้วก็ นี่ 4 เหลือไว้2ห่วง เราก็จะ สีขาวขึ้นมา เข้าใจเนอะ